Next match we win together. Okay, thank you so much Junker.
แคสเปอร์ยังเกอร์
ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนาม
ได้อยู่ได้อยู่
ช้างอารีนาครับ นักเตะ Urawa Red ก็ได้เดินขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยคนแรกครับเป็น แคสเปอร์ยุงเคอร์นั่นเองครับผม ก็วันนี้นะครับ Urawa Red ได้ชนะ ทีมจากจีนนะครับซันตงไทซานครับผมด้วยสกอร์ 5-0 ครับ โดย เป็นการส่งนักเตะสำรองเกือบไปทั้งจะยกชุดเลยครับผม ซึ่งเหมือนเป็นการซ้อมเกมรุกครับ โดยที่ทางโค้ชริคาโดครับได้ส่งนักเตะใหม่ แล้วก็นักเตะสำรองลงกันแบบจัดเต็มมากครับ โดยที่มีทีมอะครับ มีการครองบอลถึง 85% นั่นเองครับผม เดี๋ยวเรา ดูกันกว้างๆครับดูกันกว้างๆ บางครั้งเขาก็ง่วงครับผมถ้าเทียบเวลาแล้วก็ประมาณ ตี 1บ้านเขาแล้วนะครับ ของญี่ปุ่นครับ ก็นี่เป็นรถ6ล้อของทีม Urawa Red Diamonds ครับ อันนี้ก็ช่วยกันขนสัมภาระโอ้ มีพัดลม 2-3 ตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลยว่าเขาเนี่ยมีต้องเก็บอะไรบ้างครับผม เมื่อกี้ผมเห็นพัดลมแล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดมันเยอะมากๆเลยครับ ดัมเบลครับ โดยที่รถขนของของอุราวะนี่เป็นรถ6ล้อนะครับผม น่าจะเยอะที่สุดใน AFC Champions League เลยครับ คือมันเยอะมากๆครับขนของมา มันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบ ทีมเนี่ยครับ มีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานที่ดีครับ เราจะมาดูกันครับว่าเขาเก็บอะไรบ้างนั่นเองครับ น่าจะเยอะพอควรครับผมในรถ6ล้อครับ มาแล้วครับต่อ อ๋อนั่นเป็นนักเตะของจีนครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็นพัดลมฮาตาลิครับผมที่เห็นนะครับมี2ตัวแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาต้องขนอะไรอีกเยอะมากมายครับ ก็มีอ๋ออันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ลูกบอลครับผม อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ขนกันยาวๆครับอุปกรณ์ถังน้ำอุ้ยพัดลมอีกแล้วครับโดยเป็นซีออนซูรุจินะครับเป็นคนยกมาหลายตัวมากครับพัดลม ถังน้ำแข็งครับ ถังน้ำแข็งอีกครับ